สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเปิดตัวมาได้บอนสีฮองเฮาตัดจอมนะคะ แตก พุ่มแตกกอใบเยอะเลยนะคะ ตัวนี้ต้นนี้เป็นบอนสีชายชลที่ออกลูกแล้วนะคะ แต่ยังไม่เคยกัดสีเลยนะคะเนี่ย เป็นสาดแดงมานิดๆนะคะ มีหลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ รอเวลาลุ้นนะคะ อันนี้เป็นบอนสีฮองเฮานะคะ วันนี้พาดู บอนสีที่เพาะเลี้ยงไว้ที่ผ่านมานะคะ กำลังเจริญเติบโตนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอนสีที่ปลูกด้วยหัวแล้วก็ตัดจอม อันนี้เป็นบอนสีจอมทับนะคะ ใบใหญ่มากเลย แข็งแรงนะคะ เป็นบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้วางไว้ข้างนอก เจอแดดยามเช้า ใช้ดินใบก้ามปูนะคะ ปลูกนี่กวาดเอาดินใบก้ามปูใต้ต้นผสมกับใบที่มันแห้งๆนะคะ ใบที่ หักๆแล้วนะคะ ผุๆเอามาผสมรวมกันก็ปลูกเลยนะคะ นี่เป็นบอนสีหงสุวรรณนะคะ ตัดยอด ตัดจอมออกแล้วก็แตกกอมานะคะ กำลังสวยงามเลย ลูกเล็กๆเยอะเต็ม เต็มรอบๆกอเลย อันนี้ก็จะเป็นบอนจอมทับต้นเล็กที่แคะออกมาจากการตัดจอมนะคะ เพชรพันล้านนี่ก็เหมือนกันนะคะ ตัดจอมนะเนี่ย อันนี้แยกแค่หน่อออกมานะคะ นี่ก็แยกหน่อออกมาจากต้นที่ตัดจอมนะ จากต้นแม่เขาเป็นนางพริ้ว นี่เป็นบอนฮกหลง ฮกหลงยังไม่ได้ตัดจอมนะ กัดสีสวยมากเลย ใช้เวลาปลูกนานพอสมควรนะคะ เกือบสิบเดือน อันนี้แยกออกมาจากต้นแม่นะคะ เป็นบอนสีกวนอิ่ม เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆ อันนี้ บอนสีแดงๆนี่เป็นฮองเฮา ตัวข้างๆจำชื่อไม่ได้นะ ไม่ใช่ฮองเฮา เป็นบอนเก่าสวยมากแข็งแรงนะคะ กำลังแตกหน่อมีลูกเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบอนเก่าแก่ นะ มีหลายกระถางยังไม่ได้ตัดจอมปลูกด้วยหัวนะ กำลังแตกหน่อนี้ อันนี้ตัดจอมออกนะ เขากำลังแตกหน่อออกลูกเยอะเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็สวยจำชื่อไม่ได้นะคะ เยอะเลยจำชื่อไม่ได้ เห็น อ๋อ อันนี้นาคราช ไหนจำชื่อได้ก็จะพยายามเอาพิมพ์ชื่อไว้ให้ชมนะคะ ตัวเองก็เก็บประวัติไว้ด้วย เพราะบางอย่างปลูกเยอะนะ ก็จำชื่อไม่ได้ เป็นบอนสีที่ปลูกด้วยหัวนะ ถ้าเราไม่ตัดจอมก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะออกมาแค่ยอดเดียว นี่ออกมาแค่ยอดเดียวจะไม่ค่อย แตกยอดข้างๆเท่าไหร่ ถ้าอยากให้ได้กอใหญ่ๆก็ตัดจอมนะ ถ้ารอให้เขาออกหน่อ ก็จะโตช้า ก็คือ ออกหน่อแตกยอดช้าจะทำให้กอเล็กนะคะ กอไม่ใหญ่ใบไม่เยอะ ใครอยากให้ได้บอนสีใบเยอะๆก็ลองตัดจอมดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะ